วันนี้มีข่าวดีสำหรับแฟนคลับ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ปีที่แล้ว บอสโจ หัวหน้าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ทำงานข้ามปีกันเลยค่ะ ทางบอสโจได้ออกมาประกาศวันปล่อยตัวเพลง สิเป็นให้ได้ไอดอลที่ร้องโดยน้องโซเฟีย สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือฉายาที่ทุกคนเรียกเธอว่าฝรั่งน้อย แห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งนี่ถือเป็นการปล่อยตัวเพลงแรกของปีใหม่นี้ เปิดตัวเพลงต้อนรับศักราชใหม่ ซึ่งวันปล่อยตัวเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลคือวันที่ 6 มกราคมนี้ เวลา 9 โมงค่ะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ที่เราจะได้ชมผลงานชิ้นแรกของน้องโซเฟีย ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า เพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลเป็นเพลงซิงเกิลแรกของน้องโซเฟียค่ะ ด้วยวัยเพียงแค่ 11 ปี แต่เธอได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองแล้ว ไม่ธรรมดาเลยนะคะ โดยเพลงนี้ก็มาจากแรงบันดาลใจของตัวน้องโซเฟียเองค่ะ ที่น้องโซเฟียมีพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลของน้อง ตอนนี้น้องโซเฟียได้โชว์การแสดงของชุดจัดแสดงสาวน้อยลำเพลิน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องได้มาโชว์การแสดงบนเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องโซเฟียก็จะแอบชื่นชมพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่หลังเวทีตลอด โดยการที่น้องโซเฟียเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ เพราะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้พูดได้เลยค่ะว่าเป็นตัวท็อปซุปตาดังของวงการนักร้องหมอลำที่อายุน้อย และเธอยังได้รับฉายาว่านักร้องหมอลำอายุน้อยที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็กลายเป็นที่จับตามองไปหมด ทุกๆคนให้ความสนใจในทุกพัฒนาการที่เติบโตของเธอ และคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้เธอกันอย่างล้นหลาม ไม่ว่าเธอจะไปจัดแสดงโชว์ที่ไหน ก็ต่างมีแฟนคลับมากมายที่ไปดูโชว์การแสดงของเธอตลอด ส่วนตัวมองว่าน้องโซเฟียอนาคตต้องไปได้ไกลแน่ๆค่ะ ด้วยความสามารถที่ครบเครื่อง ร้องเพลงดี เต้นก็ได้ รำก็ยังได้ แถมน้องโซเฟียเป็นคนที่มีหน้าตาที่สะสวยน่ารัก บวกกับบุคลิกภาพที่ดูดี และน้องยังมีคุณแม่ที่คอยสนับสนุน คอยดูแล และคอยเป็นกำลังใจให้น้องอยู่ตลอดด้วยค่ะ นั่นจึงไม่ยากเลยค่ะ ที่น้องโซเฟียจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่น้องหวังไว้ ก็ขอพลังใจจากแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับน้องโซเฟียด้วยนะคะ กับผลงานเพลงแรกของน้อง สิเป็นให้ได้ไอดอล